สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อันจะพาทุกคนมาเปิดถุงช็อปเสื้อผ้าจากแบรนด์ Lovito Lovito เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ขายเสื้อผ้า accessory ที่ขายอยู่บนแอป Shopee นะคะ ซึ่งเขามีให้เลือกหลายแบบหลายไซส์มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือราคาถูกมาก ถูกแบบบางตัวไม่ถึงร้อยอะหลักสิบเท่านั้นเองนะ ก็วันนี้นะคะอันมาในธีมเสื้อผ้าสีขาวดำนะคะ แล้วก็มาในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ทุกคนดูดิมีแบบว่าหลายชิ้นมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็ Lovito นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเสื้อผ้าที่อันกดมาในวันนี้นะคะ จะมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะ ก่อนที่เราจะไปลองเสื้อผ้ากันนะคะ วันนี้อันมีโค้ดส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาแจกให้กับทุกคนด้วยนะคะสำหรับการสั่งซื้อเสื้อผ้าจากแบรนด์ Lovito นะคะ เดี๋ยวจะขอสอนวิธีการเก็บโค้ดส่วนลดก่อนเลยนะคะ ง่ายมากๆทุกคนให้ทุกคนอ่ะกดเข้าไปที่แอป Shopee นะคะ ให้ทุกคนดูที่มุมล่างขวานะคะ จะมีคำว่าฉันนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะ ด้านขวาจะมีคำว่า My Voucher นะคะ ก็กดเข้าไปเลย ทีนี้ให้ทุกคนไปเลือกที่คำว่าใส่โค้ดส่วนลดนะคะ ให้ทุกคนกดใส่โค้ดส่วนลดเป็น L O V I T หนึ่งหนึ่งสี่สี่ แล้วก็เก็บโค้ดได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้โค้ดส่วนลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการสั่งซื้อเสื้อผ้าจากแบรนด์ Lovito นะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนสามารถค้นหาคำว่า Lovito Co ใน Shopee นะคะ เพื่อได้รับโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะ ก่อนสั่งซื้อนะคะก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวอันขอบอกสัดส่วนของอันก่อนละกันนะคะ อันสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร อก สามสิบสาม เอว ยี่สิบเจ็ด สะโพกประมาณ สามหก สามเจ็ด ประมาณนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวที่อันใส่อยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเดรสสั้นคอปกนะคะ แล้วก็ detail ของเขาคือเขาจะเข้ารูปบริเวณเอวของเราตรงนี้นะคะทำให้รูปร่างของเรามันมีความแบบ curve เนาะ มีความเซ็กซี่แล้วก็ติดเท่ด้วยนะ ผ้าของเขามันจะเป็นผ้าเบาๆอย่างเงี้ยใส่สบายมากเลยนะคะ ทุกคนไม่ร้อนเลยนะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาจะมีการจับจีบแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆค่ะทุกคนชายกระโปรงก็จะมีความแหวกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในแบบนะคะ อันเห็นเขาใส่แว่นตาสีดำนะคะ อันก็เลยกดแว่นตามาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแว่นตาของแบรนด์ Lovito เหมือนกันนะ แว่นตาก็จะเป็นทรงแบบแนวผืนผ้าปะก็ไม่รู้ว่าทรงอะไรเหมือนกันแต่แบบใส่แล้วมันก็ให้ความแบบ ความเปรี้ยวความเท่ความเฉี่ยวใดๆนะคะ นี่เนี่ยตัวนี้สวยมากน่ารักมากทุกคน เดรสตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทนะคะ แล้วก็แว่นตาราคา ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองทุกคน เก๋มากชอบมากน่ารัก ต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อคาร์ดิแกนคอวีลายตารางขาวดำแบบนี้นะคะ ผ้าตัวนี้ของเขาจะเป็นผ้าไหมพรมที่ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะคะ อันคิดว่าเหมาะกับการใส่หน้าหนาวมากๆเลยนะ กระดุมตัวนี้นะคะเป็นกระดุมจริงนะคะ สามารถถอดได้นะคะ ใส่เป็นแบบเสื้อคลุมก็ได้ หรือจะใส่เป็นแบบปิดเต็มตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ อันชอบตัวนี้มากอะมันน่ารักแล้วก็มีความติดเท่เนาะด้วยความที่เป็นตารางหมากรุกแบบนี้เนาะ เสื้อตัวนี้มาในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนราคาถูกมากอะแบบ เฮ้ยแล้วผ้าดีด้วยนะแบบ detail อะไรอย่างเงี้ยทำดีมากเลยอะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อยืดสกรีนลาย Travis Scott นะคะตัวนี้อันใส่เป็นไซส์ M นะคะเนื้อของเขาจะเป็นผ้ายืดนุ่มๆนะคะไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะแบบใส่สบายมากเลยนะถ้าอยากให้ลุคมันดูเก๋ขึ้นไปอีกก็อาจจะหาแว่นดำมาสักหนึ่งอันแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นี้ก็ดูแบบดูเท่ขึ้นนะดูเป็นคนที่แต่งตัวเป็นแต่ว่าไม่อยากแต่งตัวเยอะเออลุคประจำวันของอันเวลาออกนอกบ้านก็คืออย่างนี้เลยนะทุกคนแบบเป็นคนติดชิลๆง่ายๆนะคะเสื้อยืดตัวนี้มาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะทุกคนคือแบบถูกมากแล้วก็แบบใส่สบายใส่ดีมากอันนี้อันใส่ได้หลายรอบแน่นอนข้างหลังเขาจะไม่มีลายอะไรนะคะจะมีแค่สกรีนด้านหน้าเฉยๆนะ ชิ้นถัดมานะคะก็จะเป็นกางเกงยีนสีเข้มนะคะจะเป็นยีนน้ำเงินที่ออกแบบติดความเทาๆนิดนึงนะคะตัวนี้เป็นทรงกระบอกนะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นกระดุมเม็ดเดียวนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะคะมี detail เป็นป้ายหนังแบบลายเสือลายม้าลายตรงนี้นิดนึงนะคะข้างหลังก็จะเป็นกระเป๋าสองช่องแบบนี้นะคะตัวนี้คือเป็นกระบอกสวยมากเลยนะความยาวของขานะคะรู้สึกว่าเขายาวกำลังพอดีสำหรับส่วนสูงของอันนะเพราะบางตัวที่อันซื้อมาคือขามันลอยมากแต่ตัวนี้คือเวลาใส่รองเท้าอะไรขึ้นมามันก็แบบพอดีรองเท้านะคะอันชอบตัวนี้มากเลยนะกางเกงยีนตัวนี้นะคะอันสั่งมาเป็นไซส์ M นะคะแต่ว่าเอวของเขามันอยู่ที่ยี่สิบเก้านิ้วนะคะอันอยากให้มันมีความหลวมนิดนึงอ่ะเวลาที่ใส่กางเกงยีนอันก็เลยเลือกมาเป็นไซส์ M ซึ่งจริงๆแล้วอันใส่ไซส์ S เลยก็ได้นะคะตัวนี้นะคะมาในราคาสามร้อยแปดบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนแต่มันเป็นผ้ายีนที่แบบดีมากแข็งแรงมากแล้วก็สีสวยอะรู้สึกว่ามันถูกมากแต่แบบคุณภาพผ้าอะไรเงี้ยมันดีชอบตัวถัดมานะคะก็จะเป็นเดรสสีดำคอปกสีขาวนะคะแขนจะเป็นแขนจ้ำนะคะแล้วก็ตัวกระดุมตรงเนี้ยเขาจะเป็นกระดุมดอกไม้สีดำทองนะคะเป็นคู่สีที่แบบหรูหรามากนะเนื้อผ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นผ้ายืดนิ่มๆนะคะเหมือนกับตัวเสื้อยืดที่สกรีนลาย Travis Scott เลยนะคะบริเวณเอวนะคะก็จะเป็นทรงเข้ารูปแล้วก็จับจีบแบบนี้นะคะจะเป็นทรงคล้ายๆกับเดรสตัวแรกที่อันใส่เนาะความยาวของตัวเดรสนะคะก็คือจะเหนือเข่าขึ้นมานิดนึงนะคะตัวนี้อันสั่งมาเป็นไซส์ M นะคะซึ่งตอนที่อันกดสั่งซื้ออันก็มีความงงกับไซส์นิดนึงนะคะเพราะว่าไซส์ที่มันเป็นพอดีกับตัวอันจริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ เอ็กซ์ เอส หรือไม่ก็ S แล้วอันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะอยู่ที่ เอ็กซ์ เอส เลยเหรอเรามันไซส์ M มาตลอดนะอะไรเงี้ยซึ่งอันก็เลยกดมาเป็นไซส์ M ปรากฏว่ามันก็มีความหลวมจริงๆค่ะทุกคนคือเอวตรงนี้เหลือเยอะมากเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนดูที่ชาร์ตไซส์ของเสื้อแต่ละตัวนะคะเพราะว่าเสื้อผ้าของเขาคือตรงตามชาร์ตไซส์ที่เขาขึ้นไว้ให้อยู่แล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวที่อันชอบนะคะอันรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีแล้วก็ดูมีความเป็นแบบเด็กนรกเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ย detail น่ารักขนาดนี้นะคะตัวนี้มาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะทุกคน แล้วถ้าทุกคนยิ่งใช้โค้ดส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่อันบอกไปนะคะก็จะลดไปอีกนะก็ถูกเข้าไปอีกนะทุกคนตัวนี้ถ้ารู้สึกว่ามันหวานไปก็อาจจะหาแว่นสีดำมาใส่เข้าไปนี่ก็จะมีความเท่ความเก๋ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเสื้อคาร์ดิแกนที่มีซิปหน้าสองซิปนะคะเขาสามารถที่จะลูดลงแบบนี้ก็ได้ให้มันปิดสนิทอย่างนี้นะคะหรือว่าจะลูดมาอย่างละครึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะให้มันมีความแบบว่าเซ็กซี่นิดๆเห็นพุงหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะเนื้อผ้าของเขาก็จะเป็นผ้าไหมพรมลายทางอย่างนี้นะคะผ้าแบบไม่หนาเกินไปไม่บางจนเกินไปนะคะกำลังพอดีอันชอบเสื้อตัวนี้มากอันรู้สึกว่ามันดูเรียบๆแต่ว่ามันก็มี detail อย่างซิปอย่างนี้นะคะให้มันมีลูกเล่นขึ้นมานะคะแล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันได้แบบสบายมากเลยนะคะผ้าก็แบบดีมากเสื้อตัวนี้เป็น free size นะคะราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทค่ะทุกคน ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกระโปรงที่อันใส่อยู่ในตอนนี้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกระโปรง slim fit ลายตารางขาวดำนะคะทรงของเขาก็จะเป็นทรงแบบกระสอบนิดนึงเนาะเป็น feel ทรง A อะไรอย่างนี้นะคะผ้าตัวนี้คือดีมากอันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผ้าอะไรอะทุกคนด้านในนะคะเขาก็จะมีซับมาให้แบบนี้นะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะโป๊จะอะไรนะตัวนี้อันสั่งมาเป็นไซส์ M นะคะพอดีตัวอันมากๆเลยตัวนี้ราคาสองร้อยสามสิบหกบาทเท่านั้นเองนะทุกคนน่ารักมากดูดิชอบตัวนี้มากเลยมันเอาไป match กับอย่างอื่นก็คือเก๋เท่ และนี่ก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่แอนกดสั่งมาจากแบรนด์ Lovito ในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ละตัวคือราคาถูกมากและที่สำคัญก็คือคุณภาพของสินค้าเขาก็ดีด้วยนะคะในเรื่องของการจัดส่งนะคะก็อาจจะรอประมาณสักห้าวันนะคะเพราะว่าเขาส่งมาจากต่างประเทศเนาะก็ของทุกชิ้นนะคะเดี๋ยวอันจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบตัวไหนก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งได้เลยนะคะและที่สำคัญก็คืออย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อันเอามาแจกให้กับทุกคนในวันนี้นะคะโค้ดส่วนลดเป็น L O V I T หนึ่งหนึ่งสี่สี่ นะคะอย่าลืมใช้โค้ดกันเยอะๆนะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบให้อันมาเปิดถุงลองเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้อีกนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อันด้วยนะคะจะได้มาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้อันไปแล้วค่ะบ๊ายบาย